สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวัสุขุสุคน สาวนุชมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
สบายดีพี่น้องบัสกุสุคน มนุษย์มาถาม ซื้อมักต้องแล้วก็ถามเพิ่นว่ากระแตะนี่ว่าซื้ออยู่ไส กระแตะอันนี้สิเอาไปมุ่งเฮ็ดอันบ่อนอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเบายังเพิ่นสิก่ออัน ลาซีเมนต์ออกข้างๆเฮือนนั่นที่เอออ้นอยู่ เฮ็ดบ่อนอาบน้ำพี่น้อง แต่ว่าถามแม่ค้าแม่ค้าว่าว่าซื้อบ้านนาโดดวะ
แม่ค้าก็คืองามแท้เนาะ สั่งตำมักต้องน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นตำ
ถ้าอยู่บ้านนาโดนก็คือสิบ่ได้ไปซื้อดอกพี่น้องเอ้ยไกลเติบเพราะว่าเฮาบ่มีรถใหญ่เนาะ ถ้าสิจ้างล้อมันก็หนักเติบไปได้
ไม่ที่น่ารักเลยไป
ยากบ่ยาก ทางนี่ก็เป็น
ตอนที่ซื้อจ้างน้ำมันของเขียนมันลงสามพันกำไร
แม่ค้าก็เว้าเก่งเว้าม่วนแต่พี่น้องเป็นตาแพงใช่ไหมคะก็ดี
เขาถามห้องมือหนึ่งอย่างนี้มันแค่แห้งพอ เขาจักแซวให้ได้แซวให้หรือบ่ให้แล้ว
อืมอืม อากาศก็เย็นดีเลยนะพี่น้องเอ้ยวันนี้บรรยากาศโพดครับ เศร้าตกแล้วล่ะแต่ว่าอากาศดีบ่ฮ้อนบ่เอาปานใดพี่น้อง นี่ไปละไปเลาะถามเบิ่งเพราะว่าอยู่ไกลนี่แหละโจ๊ะมองนี่
กินตำสมก่อนเนาะ
ตำส้มซะก่อนซะ แต่ผักสะแงงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกระปูอีกพี่น้อง นี่กระปู
ไม่ยังนะ
นัว
แป้งนัวบ่
มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายเต็ม
ป้า <laughs> เพิ่งแม่ค้าบ่วงมักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs>
แล้วมันตามมาสั่งอ่ะนัวนัวนัวสั่งมาเลยว่า
แป้งนัว เบิ่งพี่น้อง <laughs> ผู้สาว คนงามต้องถ่ายเอาดูๆเลย
แผ่นเท่าไรอันนี้ฮะ
ฮะ
แผ่นเท่าไร
พันหนึ่งสองเจ็ด
โอ้เท่าเจ็ดพันกี่
ฮะไปตาไปอยู่เลยค่ะ
เอารถใจ
ถูกจับซอยให้แน่
จับซอย จับโคกซอยไหมค่ะเขาเด้อพี่น้องเด้อโคกสิไปมันยังดอก
ก็จะบอกผ่าที่เข้ามาใส่ว่าโอ้ยแม่จะจุดให้ทิมละไปหาที่ไหนวะว่าเขาจะก็ได้
เออสีสัน มาถ่ายฮอดห่านเลย
โปรโมทให้เขาเลยเธอ
ใส่ฟักขะแยงกับปูพี่น้อง เมื่อกี้นี่พี่น้องเบิ่งทันบอกเป็นนัวโจมหนึ่ง <laughs>
ถุงข้าวแม่นถุงสองพันก็ยันเบิดถุงหนึ่ง
เบิ่งเพิ่นสิใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกต้ม ใส่เรียบร้อยแล้วยวกบัด
ว่า
เรียบร้อยแล้วได้พี่น้องเอ้ยแซ่บสุดยอดแล้ว
ถ้าแม่นเฮาไปเบิ่งอยู่ใน YouTube เฮาสิเบิ่งแนวใดพิมพ์เข้าแนวใด ภาษาลาว
ภาษาไทย
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว YouTube
สาวท่าแขกบ่าวสกุลนำเด้อ <laughs> กระเทิน
กระเทิน
มีกระเทินอีกว่าสาวนุช <laughs> สบายดีจ้ามาเด้อกินอัน ตำ ตำมักต้องมาแม่มาแม่สิไปใส่หัน เอิ้นหมู่เอิ้นพวกกันได้
เอาตัวเล็กเข้านำ ตัวเล็กบ่มีใครเอา
เข้ามาเลิศ
อ่า
เข้ามาเลิศเข้ามาเลิศ
สบายดีพี่น้องสบายดีไหมรู้ไหม
ตำ ตำมักต้องผู้สาวงาม
สบายดี พี่น้องมากินตำหมักตองเด้อ
ควร ไว้นี่ก่อน
เราค่อยเก็บทีหลัง
เราต้องเก็บทีหลัง
กินหมดเลยตำหมักตอง
ผู้สาวตำกับความงาม โลเป็นงัวเสร็จพงบักใหญ่
เต้นเลยนั้นเนาะ
บ่ บ่แซ่บก็ให้
เต้นละแซ่บ
นั่นแหละบ่แซ่บก็ให้หูไปหั่นแหล้ว ยังว่าอยู่หั่นแหล้ว
มาเด้อพี่น้อง ตำหมักตองเยอะๆ
มาเด้อจ้า
อืมครับอีหลีวะ
โอ้ยเป็นงัวพงบักใหญ่ บ่แซ่บก็บ่ทนแล้ว
นาวากินกะหล่ำบ่ นาวากินกะหล่ำอ่ะ กินบ่ได้เผ็ด
นุชเอ้ยนุชเอ้ยมาเด้อ
อืมครับงอ
บ่แซ่บก็บ่ทนยังวะ
เป็นนัวหลาย อืมหัวอีก
ผักขะแยงกับปูน้อย
งานนี่ก็หลายแล้วกับปูงามนาละ
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มากินตำแป้งนัวกันพี่น้อง
หัวอีก
สบายดีไหมลูกสบายดีพี่น้องให้ไหนๆลูก
สบายดีด้วยสบายด้วย
สบายดีลูก
สบายดีพี่น้องลุงป้านา
สบายดี
น่ากินนะเนาะ
อาเบิดสุขุสุคน กระปูเนี่ยนะคะ
อืมแซ่บขนาด
อืม
แซ่บเป็นนัว
เห็น
ถ้าเบิ่งเด้อ
ฮ้อนงอดแล้วมัน
อืม
ผู้สาวโลเป็นงัวลง สุดยอดอ่ะ
อารมณ์ดีเลยผู้ชายก็แล้ว
อืมผู้สาวอารมณ์ดี มาเด้อจ้า
ป่านนี้สิเข้าเพิ่นก็คือสิเข้าเบิ่งแล้ว
ไปซื้ออย่างก็ฝากติดตาม
หัวแอก ฟัง สาวท่าแขกบ่าวสกลหน่อยเด้อท่าน
อืม
โอ้คักอะลีหวานหวานจังเลย
หวานขนาด
อืมเอาผักสะแงง หอมหอม
กินบ่ได้ลูกเผ็ด
เผ็ดลูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยากบ่เจ้ากะหึ กินข้าวเม็ดล่ะนิดหน่อย
เอฟ ซี คอม เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าสาวนุชกินหยังก็เป็นตาแซ่บว่ะก็แซ่บอหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นเอื้อยเห็ดของแซ่บบ่
อืม
กระปูน้อยพี่น้อง เอา นั่นแหละลูกกลางเลยลูก
คาคอเลยลูก
อย่ากินซะอย่ากินซะ
บ่กินบ่กิน
กินซะ
แม่ไปซะ
นะคะนะคะแม่มา
หานเออดอนดูรูมันแก้ว ใส่เข้าไปได้เออกระปูดิบ ตำหู
แซ่บกระปูดิบเนาะ
ใช่ไหมของคาเชื้อ
แซ่บกว่าแซ่บกว่าตัวนี้
มันหวาน
แม่นล่ะ
แซ่บกว่าตัวชุกได้
ตำใส่หมูหุงคือกัน
ไปละไปเนี่ยไปละ
กับปูดิบเลย
ไปหาไอ้ว่านเด้อ
แซ่บ
หาไอ้ประวานเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะวะ
แกะออกมา
น้ำอยากกินน้ำ
ใส่เกลือไว้ก่อนนะ ใส่เกลือไว้แล้วก็ มาตำ
อืม
เนาะ
แช่น้ำโซดากันแล้ว
เพิ่นเพชร เพิ่นเพชรเพิ่นมาเอาน้ำให้แม่ อืม ยีราเพชรบ่ ฮ่าฮ่าเหรอ อืมอืม
นุ่งเสื้อเอื้อยพอดีเนาะ
อืมเพื่อเพื่อน้องรู้พี่น้อง
เสือน้องลุง
ไม่กินน้ำมูกกับเพชรกัน ยกตุกเลยพี่น้อง โอ้ เอาอีกบ่ จุดังเลย
อืมบ่เข้าดังเลย
ได้แล้วลูกพ่อแล้ว กินอีกบ่ พ่อเซฟเซฟ ไปไปลูก เสียงยำกระปูกับกรอบกรอบ
อืม
คักเขาแหละพี่น้อง อืม แซ่บ
ในมันลองคนอื่นได้ในใหญ่เนี่ย
อืม
อื่นมาได้อันนี้
เป็นบ้า
ขึ้นมาแล้ว
กระปูพี่น้อง
ใหญ่เลยเอามาตักเครื่องละ
อืม
น้ำคือบ่ไหลฮะ
เป็นยัง
ติดทางนี้แล้วเนาะ
อืม
ลืมไป
เจ้าสิโตกกน้ำอยู่ดิ
ยังบ่ทันใส่น้ำยาเลยเนาะ
ยังปล่อยออก
ปล่อยแล้ว
หั่นเบิ่งแม่หั่นให้ อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า การ์ตูนเพชรนะไดลูกการ์ตูน ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าเผ็ดเพียงเลย
เผ็ดแห้งขนาดนั้น
ฮะ เจ้ากับเพชรน้ำหมูเนาะอืม
พุ่นพุ่นว้าเต้อ บ่กินจะค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ให้ป้ากินในแม่น้ำ
ลานกับเพชรแล้วพี่น้องเอ้ยเสียเลยลาแล้ว
<laughs> บ่ได้ว่าแตลาน <laughs> ป้ากับเพชรคือเดียว
ลาไปก่อนนะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า ขอบคุณ ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจทุกทุกมื้อจ้า ลาไปก่อนแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย